สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะเมย์ซุงค่ะนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ ก็มาในคลิปนี้นะคะ น้องหอมมาในหน้าสดเลยนะคะ เพราะว่าน้องหอมยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือน้องหอมยุ่งงานมากๆนะคะ ยุ่งมากๆจริงๆนะคะ ก็เลยแบบบางคลิปนะคะ น้องหอมก็ยังไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์พี่ๆทุกคนเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือดูหน้าตอนนี้ก็รู้นะคะแบบแทบไม่มีเวลาแต่งหน้าเลยนะคะ ยุ่งงานมากๆนะคะ แต่ก็น้องหอมก็ไม่สามารถที่จะมาบอกให้พี่ทุกคนให้ได้ทราบซะทุกเรื่องนะคะ ว่าน้องหอมยุ่งงานอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ <laughs> ยุ่งงานแค่นี้ก็พอแล้วเนาะเออโอเคนะคะ ก็มาในคลิปนี้นะคะ น้องหอมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะคะ ก็ในคลิปแรกนะคะ ที่น้องหอมเคยทำคลิปเกี่ยวกับบ้านเมืองนะคะ ก็คือไทยเสียแผ่นดินไปสิบสี่ครั้งนะคะนั่นก็คือ น้องหอมไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่งได้รู้ได้ฟังเมื่อตอนที่น้องหอมทำคลิปนั่นเองนะคะ แล้วก็คลิปที่สองต่อมานะคะ ก็คือจังหวัดไหนที่เคยเป็นของเมืองไทยมาก่อนนะคะ คลิปนั้นแหละนะคะ คืออะไรจำแทบไม่ได้เลยนะคะ คือจังหวัดเก่าของเมืองไทยนั่นแหละนะคะ คืออยู่ที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้นั่นแหละนะคะ แล้วก็มาในคลิปนี้นะคะ น้องหอมจะมาชวนพี่ๆทุกคนนะคะ ไปรับชมนะคะ ชื่อเดิมแต่ละจังหวัดนะคะ เมื่อก่อนเคยเรียกยังไงนะคะ และทำไมปัจจุบันนี้ถึงมีชื่อเรียกเรียกชื่อกันแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้น้องหอมจะพาพี่ทุกคนไปชมพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ส่วนตัวน้องหอมก็คือยังไม่ได้ชมก่อนล่วงหน้านะคะ แล้วก็น้อยคนมากที่จะรู้นะคะ เพราะว่า เขาเป็นคนที่สมัยก่อนเท่านั้นถึงจะรู้นะคะว่าแต่ละจังหวัดนะคะ ชื่อเดิมแต่ละจังหวัดเมื่อก่อนเขามีชื่อยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยคนปัจจุบันคนสมัยใหม่ก็อาจจะแทบไม่มีใครรู้เลยแหละนะคะ ก็มาในคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะมาชวนพี่ๆทุกคนไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็น้องหอมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ยังไม่เคยรู้มาก่อนนั่นเองนะคะ ว่าเมื่อก่อนเรียกยังไงและทำไมปัจจุบันนี้ถึงมีชื่อแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะคะ จะได้รู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
สยามเคยเป็นชื่อเรียกประเทศไทยในอดีต แต่ไม่ใช่ชื่อที่คนไทยเรียกตัวเอง ซึ่งคำว่าสยาม เป็นชื่อเรียกดินแดนและกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ในดินแดนแถบนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณ ก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง แล้วเคยรู้หรือไม่ว่า จังหวัดในประเทศไทย ก่อนจะมีชื่อสละสลวย สะกดยากแบบทุกวันนี้ เดิมทีเคยเรียกว่าอะไรมาก่อน ซึ่งวันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปดูชื่อจังหวัดแบบเก่าแก่ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดกัน ส่วนจะเรียกง่ายหรือยากนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ภาคเหนือ จำนวนเก้าจังหวัดประกอบไปด้วย หนึ่ง จังหวัดเชียงราย ชื่อเดิมว่าเวียงชัยนารายณ์ สอง จังหวัดเชียงใหม่ ชื่อเดิมว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ หรือเวียงพิง สาม จังหวัดน่าน ชื่อเดิมว่า นันทบุรีเมืองน่าน เมืองนาน สี่ จังหวัดพะเยา ชื่อเดิมว่า เมืองภูกามยาว พะเยา ห้า จังหวัดแพร่ ชื่อเดิมว่า พลนครเวียงโกไส หก จังหวัดแม่ฮ่องสอน ชื่อเดิมว่า แม่ร่องสอน เจ็ด จังหวัดลำปาง ชื่อเดิมว่า เขลางนคร แปด จังหวัดลำพูน ชื่อเดิมว่า หริพุนชัย เก้า จังหวัดอุตรดิตถ์ ชื่อเดิมว่า บางโพท่าอิฐ สมัยก่อนเป็นแค่ตำบล ไม่ได้เป็นจังหวัด มากันที่ภาคอีสาน ประกอบไปด้วย ยี่สิบ จังหวัด เริ่มกันที่ จังหวัดกาฬสินธุ์ ชื่อเดิมว่า บ้านแก่งสำเริง หรือบ้านแก่งสำโรง จังหวัดขอนแก่น ชื่อเดิมว่า ขามแก่น จังหวัดชัยภูมิ ชื่อเดิมว่า บ้านหลวง จังหวัดนครพนม ชื่อเดิมว่า มรุขนคร และเปลี่ยนเป็นศรีโคตบูรณ์ จังหวัดนครราชสีมา ชื่อเดิมว่า โคราช โคราคะเสมา จังหวัดบึงกาฬ ชื่อเดิมว่า ชัยบุรี จังหวัดบุรีรัมย์ ชื่อเดิมว่า โนนม่วงเมืองแปะ จังหวัดมหาสารคาม ชื่อเดิมว่า บ้านลาดกุดยางใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร ชื่อเดิมว่า เมืองมุกดาหาร จังหวัดยะโสธร ชื่อเดิมว่า สมัยก่อน เป็นหมู่บ้าน ชื่อบ้านสิงห์ท่า จังหวัดร้อยเอ็ด ชื่อเดิมว่า สาเกตนคร ร้อยเอ็ดประตู จังหวัดเลย ชื่อเดิมว่า หมู่บ้านแห่เมืองเลย จังหวัดสกลนคร ชื่อเดิมว่า หนองหานหลวง สกลทวาปี จังหวัดสุรินทร์ ชื่อเดิมว่า ประทายสมัน จังหวัดศรีสะเกษ ชื่อเดิมว่า ขุขันธ์ จังหวัดหนองคาย ชื่อเดิมว่า บ้านไผ่ จังหวัดหนองบัวลำพู ชื่อเดิมว่า นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน เมืองกมุทธาไสย จังหวัดอุดรธานี ชื่อเดิมว่า บ้านหมากแข้ง หรือบ้านเดื่อหมากแข้ง จังหวัดอุบลราชธานี ชื่อเดิมว่า ดอนมดแดงดงอู่พึ่ง และจังหวัดอำนาจเจริญ ชื่อเดิมว่าเมืองค้อ มาต่อกันที่ภาคตะวันตก ประกอบไปด้วย ห้า จังหวัด หนึ่ง จังหวัดกาญจนบุรี ชื่อเดิมว่า ปากแพรกศรีชัยสิงหปุระ สอง จังหวัดตาก ชื่อเดิมว่าเมืองตาก สาม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชื่อเดิมว่า บางนารม หรือนารังเมืองกุย สี่ จังหวัดเพชรบุรี ชื่อเดิมว่าพริบพรีหรือศรีวัชรบุรี ห้า จังหวัดราชบุรี ชื่อเดิมว่าราชบุรี มาต่อกันที่ภาคกลาง ประกอบไปด้วย ยี่สิบเอ็ด จังหวัด กรุงเทพมหานครไม่ถือเป็นจังหวัด เริ่มกันที่ จังหวัดกำแพงเพชร ชื่อเดิมว่าชากังราวนครชุม จังหวัดชัยนาท ชื่อเดิมว่า เมืองแพรก เมืองสัน จังหวัดนครนายก ชื่อเดิมว่า นายก จังหวัดนครปฐม ชื่อเดิมว่า นครชัยศรี หรือศรีวิชัย จังหวัดนครสวรรค์ ชื่อเดิมว่า พระบางชอนตะวัน จังหวัดนนทบุรี ชื่อเดิมว่า บ้านตลาดขวัญ เมืองนนทบุรีศรีมหาสมุทร เมืองนนทบุรีศรีมหาอุทยาน เมืองนนทบุรีศรีเกตราราม จังหวัดประทุมธานี ชื่อเดิมว่า สามโคกประทุมธานี จังหวัดอยุธยา ชื่อเดิมว่า กรุงเก่า มณฑลกรุงเก่า มณฑลอยุธยา จังหวัดพิจิตร ชื่อเดิมว่า สะหลวง โอคะบุรี จังหวัดพิษณุโลก ชื่อเดิมว่าสองแคว จังหวัดเพชรบูรณ์ ชื่อเดิมว่า เพชรบุระ จังหวัดลพบุรี ชื่อเดิมว่า ละโว จังหวัดสมุทรปราการ ชื่อเดิมว่า พระประแดงนครเขื่อนขันธ์ จังหวัดสมุทรสงคราม ชื่อเดิมว่าแม่กลอง จังหวัดสมุทรสาคร ชื่อเดิมว่า บ้านท่าจีน สาครบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ชื่อเดิมว่า สิงหราชาธิราช สิงหราชาสิงห์ จังหวัดสุโขทัย ชื่อเดิมว่า ศรีสัชนาลัย จังหวัดสุพรรณบุรี ชื่อเดิมว่า ทวาราวดีศรีสุพรรณภูมิ หรือ พันธุมบุรี สองพันบุรี อู่ทอง จังหวัดสระบุรี ชื่อเดิมว่า สระบุรี จังหวัดอ่างทอง ชื่อเดิมว่า วิเศษชัยชาญ และจังหวัดอุทัยธานี ชื่อเดิมว่า อู่ไทย อุทัย มาต่อกันที่ภาคตะวันออก ประกอบไปด้วย เจ็ด จังหวัด เริ่มกันที่จังหวัดจันทบุรี ชื่อเดิมว่า ควนคราบุรีกาไวจันทบูรณ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา ชื่อเดิมว่าแปดริ้ว จังหวัดชลบุรี ชื่อเดิมว่าพระรถ ศรีพโล พญาแร่ บางปลาสร้อย พนัสนิคม บางละมุง จังหวัดตราด ชื่อเดิมว่ากราดหรือตราด จังหวัดปราจีนบุรี ชื่อเดิมว่าพระรถศรีมโหสถ อวัธยปุระ จังหวัดระยอง ชื่อเดิมว่า รายอง จังหวัดสระแก้ว แต่ก่อนเป็นกิ่งอำเภอ ตั้งชื่อมาจากสระน้ำกลางเมือง และมากันที่ภาคสุดท้าย ภาคใต้ประกอบไปด้วย สิบสี่ จังหวัด เริ่มกันที่ จังหวัดกระบี่ ชื่อเดิมว่า แขวงเมืองปกาไส จังหวัดชุมพร ชื่อเดิมว่า ชุมนุมพล จังหวัดตรัง ชื่อเดิมว่า ทับเที่ยง จังหวัดนครศรีธรรมราช ชื่อเดิมว่า ตามพรลิง สิริธรรมนครศรีธรรมราช จังหวัดนราธิวาส ชื่อเดิมว่า มะนาลอ บางนารา ระแงะ จังหวัดปัตตานี ชื่อเดิมว่า ตานี จังหวัดพังงา ชื่อเดิมว่า ภูงา หรือ บ้านกระภูงา พิงงา จังหวัดพัทลุง ชื่อเดิมว่า คูหาสวรรค์ จังหวัดภูเก็ต ชื่อเดิมว่า บูกิจภูเก็ต จังซีลอนถลาง จังหวัดระนอง ชื่อเดิมว่า แร่นอง จังหวัดสตูล ชื่อเดิมว่า มูเกมสโตย ละงู นครีสโตย มัมบังนังคารา จังหวัดสงขลา ชื่อเดิมว่า สิงหนคร สิงหลา สิงขอน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชื่อเดิมว่า ชัยยากาญจนดิษฐ์ และจังหวัดยะลา ชื่อเดิมว่ายาลอ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับเผยชื่อเดิมของแต่ละจังหวัดในประเทศไทย ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ฟังแต่ละจังหวัดนะคะ ชื่อเดิมแต่ละจังหวัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือบอกเลยว่ามันแตกต่างกันมากนะคะแบบชื่อเดิมแต่ละจังหวัดเมื่อก่อนกับปัจจุบันนี้นะคะ มันแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ โอ้โหนะคะ ชื่อจังหวัดเมื่อก่อนนะคะทำไมมันยาวขนาดนั้นนะคะ คือมีแค่ไม่กี่ชื่อนะคะ ที่แบบยังยังเหมือนเดิมอยู่นะคะอ่าอะไรนะราชบุรี ราชบุรีก็คือเมื่อก่อนนี่คือจะเรียกว่าราชบุรีนะคะ ราชบุรีหรือเปล่า <laughs> พูดไม่ชัดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้เขาก็เรียกกันสั้นๆแบบว่าราชบุรีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แบบเออแบบบางบางบางจังหวัดก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ แต่ว่าน้อยมากนะคะ ที่แบบจะมีคนรู้นะคะ น้องหอมก็เชื่อว่าแบบเหมือนในคลิปนี้เนี่ยนะคะ น้อยมากว่าน้อยมากเลยที่จะมีคนรู้นะคะ เพราะว่าชื่อเดิมแต่ละจังหวัดเมื่อก่อนนะคะ สมัยก่อนนะคะทำไมมันยาวขนาดนี้นะคะ โอ้โหดีแล้วนะคะ คือถ้าปัจจุบันนี้ยังเหมือนแบบยังเป็นชื่อเดิมแบบเมื่อก่อนนี่คือโอ้โหเขาต้องพูดยาวเลยนะคะ สมมติว่าถ้าเราจะไปนู่นไปนี่ต้องบอกเส้นทางอะไรเงี้ยคือต้องพูดยาวเลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่มาเปลี่ยนอ่าแบบจังหวัดชื่อจังหวัดใหม่นะคะ เอาได้แบบสั้นๆแบบเนี้ยเออถือว่าดีนะคะ เราก็เวลาเราจะบอกเส้นทางไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยมันก็จะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ สั้นจริงๆแล้วก็แบบสมสมชื่อแบบยังไงอะสมกับสถานที่มากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือแบบยาวเกินไปนะคะ <laughs> แต่วันนี้ที่นำคลิปนี้มาเสนอก็คือน้องหอมก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้รู้ชื่อเดิมแต่ละจังหวัดนะคะ ว่าสมัยก่อนเขาเรียกกันยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ และน้องหอมก็เพิ่งเคยฟังวันนี้เหมือนกันนะคะ ก็และในคลิปนี้นะคะ ก็สอนให้น้องหอมได้ได้รู้อะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็แบบเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะโอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องหอมด้วยนะคะ ถ้าคลิปไหนที่อยากให้น้องหอมมา รีแอคชั่น คลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องหอมได้เลยนะคะ และถ้าคลิปไหนที่น้องหอมสามารถ รีแอคชั่น ได้น้องหอมก็จะมา รีแอคชั่น ให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้น้องหอมก็จะต้องขอตัวลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ